เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานวันตรุษจีน แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไม่สนใจ เพราะวันนี้คือวันที่ต้องเก็บของเพื่อหนีเหนียน จนขอทานเฒ่าเดินไปถึงบ้านหญิงชราด้วยความสงสาร หญิงชราได้ให้ข้าวกินและบอกให้ขอทานรีบออกจากหมู่บ้าน แต่ขอทานเฒ่าเดินทางไม่ไหว จึงเอ่ยปากขอพักที่บ้านหญิงชรา และหญิงชราก็ไม่ปฏิเสธเช่นกัน ตกกลางคืน ปีศาจเหนียนก็มาเยือนตามปกติของทุกปี มันพบว่าบ้านส่วนใหญ่เงียบเชียบราวกับบ้านร้าง แต่มีบ้านอยู่หลังหนึ่งมีกระดาษแดงแปะอยู่เหนือประตู แถมในบ้านยังมีแสงเทียนสว่างไสว พอเห็นเช่นนั้น ปีศาจเหนียนก็วิ่งตรงเข้าไปในบ้านนั้นทันที แต่แล้วเสียงประทัดก็ดังสนั่นพร้อมประกายไฟทำเอาเจ้าเหนียนถึงกับวิ่งหนี เมื่อเหนียนหนีไปแล้ว ขอทานเฒ่าก็ได้แต่ยืนหัวเราะชอบใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวบ้านก็รู้ว่า เจ้าปีศาจเหนียนนั้นกลัวสีแดง แสงไฟและเสียงดัง พอถึงวันสิ้นปีแต่ละบ้านก็จะประดับประดาไปด้วยกระดาษแดงโคมไฟสีแดงจุดประทัดกันสนั่นไสวเพื่อเป็นการขับไล่ปีศาจเหนียนนั่นเอง จนกลายเป็นประเพณีสืบสานมาจนถึงทุกวันนี้ ใกล้ถึงตรุษจีนแล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนร่ำรวยเงินทอง หากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สนับสนุนคลิปนี้โดยตรวจผลลาวนอย .com ตรวจผลลาวนอย .com ลงผลไวค้นหาง่าย